สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ Rap Alert ครับแล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งด้วย วันนี้ Warpgvng ของเรากลับมาจากการพักผ่อนประจำปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะกลับมาลุยกันอย่างเต็มที่เพื่อนๆเตรียมพบกันกับคลิปประจำวันพัน rhyme ทุกๆอาทิตย์รวมไปถึงคลิปคอนเทนต์กันได้หลังจากนี้เลยครับผมต้องขอขอบคุณน้องๆที่มาร่วมฝึกงานกับเรา และเพื่อนๆก็น่าจะเห็นน้องๆกันไปแล้วแหละในคลิปโฆษณา Already Dead น้องที่มาแต่งตัวเป็นชาวแก๊ง Already Dead คือชาวแก๊งน้องที่มาฝึกงานกับเรานั่นเองฮะหลังจากนี้นะก็มาดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงกันต่อส่วนน้องๆคนไหนฮะที่สนใจอยากจะร่วมฝึกงานกับเราก็สามารถส่งอีเมลมาไว้ที่ warpgang@gmail.com ได้ตลอดเวลาเลยฮะณเวลานี้ต้องมาบอกกันก่อนว่าชีวิตของผมที่หายไปพักมา1เดือนเนี่ยค่อนข้างที่จะวุ่นวายมากๆเลยแล้วผมเนี่ยก็ยังมีเรื่องที่ออกจากที่ทำงานเก่ามาอีกปัจจุบันเนี่ยก็ไม่มีที่ทำงานแล้วจะเป็นยังไงกันต่อก็ไม่รู้เหมือนกันนะชีวิตเพราะฉะนั้นก็ฝากเพื่อนๆติดตามไว้ด้วยสำหรับช่อง Warpgvng ของเราหลังจากนี้ก็จะมีคลิปลงให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆแล้วล่ะสำหรับวันนี้เพื่อนๆคงจะเห็นกันแล้วในชื่อคลิปว่าเราจะมาพูดคุยกันถึง tay-k หนึ่งใน Rapper ในดวงใจของเพื่อนๆหลายๆคนที่เขาโด่งดังมาพร้อมความเดือดดาลของเขาเนี่ยแหละพร้อมกับเพลงที่มีชื่อว่า The Race ครับผมตัว tay-k ดังมาเพราะว่าณขณะที่เขาปล่อยเพลง The Race เนี่ยที่มันแปลว่าหนีคดีอยู่เนี่ยเนื้อเพลงเพลงนั้นฮะมันก็พูดไปถึงการที่เขาเนี่ยไปฆ่าคนมาแล้วเขากำลังหนีคดีอยู่จริงๆเพราะฉะนั้นนะเวลานั้นตัว tay-k เองหลังจากปล่อยเพลงเพลงนี้ออกมาครับชื่อเสียงของเขาก็เลยกลายมาเป็นเพลงไวรัลทำให้หลายคนเนี่ยกลายเป็นแฟนคลับของเขาแต่แน่นอนการที่เขาฆ่าคนตายเอามาร้องในเพลงมันก็จะต้องถูกจับแน่นอนอยู่แล้วแหละและคดีการฆาตกรรมของ tay-k ทาง Warpgvng ของเราเนี่ยก็เคยทำคลิปไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเนี่ยก็สามารถไปดูกันได้เพื่อทำความเข้าใจว่าจริงๆแล้วหลังจากที่เขาถูกจับและถูกตัดสินไปแล้ว1รอบเป็นเวลาจำนวน50ปีเนี่ยมันเกิดมาเพราะว่าอะไรบ้างเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาที่เราจะมาพูดกันในคลิปนี้มันเป็นเหตุการณ์คดีข้อที่2ครั้งที่2ที่ tay-k ที่เพิ่งถูกตัดสินไปกว่า50ปีจะต้องมาถูกตัดสินเพิ่มเติมในอีกหนึ่งคดีหนึ่งในรัฐเท็กซัสซึ่งณวันนี้ที่ tay-k จะต้องขึ้นมาตัดสินคดีที่รัฐเท็กซัสนั้นผมต้องขอมาอธิบายความแตกต่างของรัฐนี้เพราะไอ้คดีที่ต้องขึ้นตัดสินที่รัฐเท็กซัสนี้มันค่อนข้างที่จะสุดกู่โหดมากๆเลยฮะเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ไอ้คดีของ tay-k คดีการฆ่าคนตายที่เกิดมาจากการที่เขาเนี่ยไปจ้างพ่อหนุ่มตากล้องคนหนึ่งเพื่อมาให้ถ่ายมิวสิกวิดีโอให้เขาณลานจอดรถที่ร้านฟาสต์ฟู้ดแห่งหนึ่งของสหรัฐอเมริกาวันนั้นครับเมื่อชายคนนั้นมาถึง tay-k ตัดสินใจที่จะปล้นชายคนหนุ่มคนนั้นก่อนที่จะลงมือยิงชายคนนั้นตายเสียชีวิตหรือเมื่อคดีมันเกิดขึ้นและถูกตัดสินที่รัฐเท็กซัสเนี่ยเขาจะมีกฎหมายที่เรียกว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยถูกพิสูจน์ได้ว่าทำความผิดข้อหาฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ก่อนบทลงโทษที่คุณจะได้เนี่ยมีเพียงแค่2อย่างครับไม่ติดคุกตลอดชีวิตก็ประหารชีวิตทีนี้เนี่ยก่อนที่จะเริ่มพิจารณาคดีครับเขาจะต้องตัดสินกันมาก่อนเลยว่าไอ้ความผิดครั้งนี้ครับที่เราจะมาขึ้นพิจารณาคดีกันเนี่ยมันจะเป็นความผิดที่ให้โทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตกันแน่และเมื่อ tay-k ครับณวันนี้ที่เขามาขึ้นรับฟังคดีกันตัวครอบครัวของเขาที่มาด้วยเนี่ยเราก็จะเห็นหน้ากันได้อย่างชัดเจนในคลิปว่าพวกเขาเนี่ยแสดงออกถึงความเครียดเป็นอย่างมากในคดีความแรกของ tay-k ว่าเขาเนี่ยจะมีความผิดจริงข้อหาฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนหรือเปล่าแต่สุดท้ายครับข่าวดีก็ได้เกิดขึ้นเมื่อผู้พิพากษานะครับตัดสินว่า tay-k ไม่ได้มีความผิดข้อหาฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อน แต่อย่างไรก็ตามครับ มันก็จะต้องมาเข้าสู่กระบวนการการตัดสินข้อที่ 2 ข้อที่ 2 ที่ว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นการฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเนี่ยสรุปแล้ว tay-k เนี่ยมีความผิดจริงข้อหาฆ่าคนตายหรือเปล่า และผมก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปดูคลิปบรรยากาศข้างในชั้นศาลของวินาทีที่ tay-k ถูกตัดสินของข้อคดีที่ 2 กันดูครับ
All right. It states that we unanimously find that the defendant, Tamar McIntyre, did not cause the death of Anthony Saldivar under the immediate influence of sudden passion arising from adequate cause. It states that punishment to be assessed at 80 years in the prison, and there is no fine. All right. Ladies and gentlemen, I'm first going to start with your unanimous decision stating that there was no finding of sudden passion. If that is your verdict, I'll need you to respond yes. Does everyone understand? Is this your verdict?
Yes.
Is this your verdict? Is this your verdict? All right, if the defendant could please stand. We, the jury, find the defendant, Tamar McIntyre, not guilty of the offense of capital murder. What did I, excuse me, no. No, out of the courtroom. Out of the courtroom now. We, the jury, find the defendant, Tamar McIntyre, not guilty of the offense of capital murder. What did I, excuse me, no. No, out of the courtroom. Out of the courtroom now.
หลังจากที่ได้เห็นคลิปกันไปเนี่ยเพื่อนๆคงจะแปลกใจว่าแล้วทำไมผู้พิพากษาถึงเรียกให้ลูกขุนนะมันเป็นคนตัดสินว่าสรุปแล้ว tay-k เนี่ยจะมีความผิดจริงหรือเปล่าแล้วผิดจริงกี่ปีกันแน่นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งข้อของรัฐเท็กซัสกฎหมายเท็กซัสที่ผมจะต้องมาอธิบายให้ทุกคนได้ฟังกันครับเมื่อมาถึงข้อกฎหมายข้อฟ้องร้องที่ 2 ที่บอกว่า tay-k เนี่ยจะมีความผิดจริงข้อหาฆ่าคนตายไหมทาง tay-k เนี่ยครับมีสิทธิ์ที่จะเลือกนะว่าเขาเนี่ยจะให้ผู้พิพากษาเป็นคนตัดสินหรือลูกขุนเป็นคนตัดสินและตัว tay-k ครับเขาก็เป็นคนตัดสินใจเองว่าในครั้งนี้ในคดีความข้อที่2เนี่ยเขาอยากจะให้ตัวลูกขุนเป็นคนตัดสินไม่ใช่ผู้พิพากษาครับประเด็นก็คือตลอดเวลาที่เขาอยู่ในชั้นศาลกันเนี่ยทางทนายของผู้เสียชีวิตครับได้เปิดตัวทั้งตัวพ่อทั้งตัวแม่เพื่อนสนิทและใครอีกหลายๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับชีวิตของผู้ตายเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ลูกขุนที่ได้ฟังได้อยู่ได้นั่งอยู่ในตรงนั้นได้เห็นน้ำตาของแม่คิดดูสิเขาก็คงจะต้องโกรธ tay-k เป็นอย่างมากและแน่นอนณวันนี้ที่ถูกตัดสินออกมา tay-k ครับถูกคณะลูกขุนทุกคนตัดสินว่ามีความผิดจริงและจะต้องจำคุกเป็นเวลาทั้งหมด 80 ปี
All right, Mr. McIntyre, the jury found you guilty of murder. Your punishment is to be assessed at 80 years in the prison. The court will give you credit for any time served. There's a $0 fine.
ถามว่าทำไมการตัดสินครั้งนี้ถึงเป็นการตัดสินที่เศร้าและน่าเสียใจมากที่สุด เพราะถ้าเกิดว่าเราไปดูกันถึงณเวลาวินาทีที่ผู้พิพากษาครับตัดสินใจที่จะออกมาพูดว่าสรุปและ tay-k เนี่ยผิดนะติดคุก 80 ปีนะผู้พิพากษาครับก็ได้อธิบายถึงความที่เธอเนี่ยเข้าใจครับว่า tay-k เนี่ยเติบโตมากับครอบครัวที่ใช้ไม่ได้พ่อที่ใช้ไม่ได้แม่ที่ใช้ไม่ได้ตบตีแม่จนเข้าโรงพยาบาลและแทนที่ สถานสงเคราะห์เด็กของสหรัฐอเมริกาครับจะทำหน้าที่อะไรสักอย่าง สถานสงเคราะห์กลับเอา tay-k ให้กลับไปอยู่ในเอื้อมมือของพ่อเขา และ tay-k เนี่ยต้องโตมากับพ่อที่นิสัยไม่ดีขนาดนั้น ผู้พิพากษาก็เลยได้พูดไว้ว่ามันเป็นความบกพร่องของสหรัฐอเมริกา ทั้งระบบครอบครัวยามไปยันระบบสถานพินิจรับเลี้ยงเด็กที่มีปัญหาที่เราจะต้องมาแก้อะไรกันสักอย่าง เพราะฉะนั้นถ้าวินาทีนี้แม้แต่ตัวผู้พิพากษายังพูดขนาดนี้ฮะ tay-k ก็คงจะเสียใจว่าถ้าเขาเนี่ยเปลี่ยนใจให้ผู้พิพากษามาเป็นคนตัดสินเนี่ยเธออาจจะเข้าใจเขามากกว่านี้ก็ได้ สุดท้ายนี้อ้าว tay-k ก็โดนไปแล้วนี่50 ปี แล้วโดนอีก 80 ปี มันหมายความว่าอะไรสรุป tay-k โดนติดคุก 130 ปีเลยเหรออันนี้แหละฮะที่ผมบอกว่า tay-k จะต้องมาคิดย้อนหลังแล้วว่าทำไมเขาไม่ให้ผู้พิพากษาเนี่ยเป็นคนตัดสินคดีความนี้เพราะไอ้คดีของรัฐเท็กซัสอ่ะมันจะทำงานอีกแบบหนึ่งเช่นกันฮะในคลิปที่แล้วของ tay-k ที่เราพูดกันว่า tay-k เขาโดนตัดสินไปทั้งหมด 50 ปี และปัจจุบันครับผมเคสที่โดนที่เท็กซัสที่โดน 80 ปี มันไม่ได้รวมกันฮะกฎหมายของรัฐเท็กซัสบอกไว้ว่าเขาจะนับคดีที่โดนตัดสินยอดมาเยอะที่สุด เพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองคิดดูสิฮะวันนี้ที่ tay-k โดน 80 ปี หมายความว่า 50 ที่เคยโดนมาตัดไป เขาต้องติดนับ 80 ปี แต่ถ้าเกิดว่าผู้พิพากษาเขาตัดสินให้มันต่ำกว่า 50 ปีเหรอเพื่อนๆ ตามกฎหมายของรัฐเท็กซัส tay-k ก็จะโดนเพียงแค่อันเก่า อันที่เยอะที่สุดก็คือ 50 ไม่ต้องถูกเพิ่มมาเป็น 80 แบบนี้ถูกไหมล่ะ แต่ถ้าวัดกันตามความจริงแล้วเนี่ย ถ้าเขาติดเพียงแค่ 50 ปี กับปัจจุบันที่ tay-k มีอายุ 24 ใช้ชีวิตในคุกไป อาจจะติดจริงเพียงแค่ 30-40 ปี พออายุ 60 เขาก็คงจะได้ออกมาแล้วล่ะ แต่ปัจจุบันครับที่ tay-k ต้องรับโทษไปถึง 80 ปีเต็มๆ เราคงจะพูดได้อย่างเต็มปากว่าเราคงจะไม่ได้เห็นแล้วล่ะฮะ หรือไม่แน่นะ ผมเองเนี่ยอาจจะอยู่ไปไม่ถึงวันที่ tay-k ได้ออกมาแล้วก็ได้ สำหรับวันนี้เพื่อนๆรู้สึกยังไงกับเคสที่เกิดขึ้น อย่าลืม ใครที่ไม่เคยรู้เลยว่าเคสของ tay-k เจ้าของเพลง The Race เนี่ยเกิดขึ้นจากอะไรมาก่อน ผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนกลับครับแต่ไปดูคลิปของ tay-k ที่ช่อง Warpgvng ของเราก็เคยทำมาแล้วสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันในคลิปหน้า สุขสันต์วันปีใหม่อย่างเป็นทางการครับผมหมดและจบช่วงพักกลับมาลุยกันต่อแล้วเจอกันในคลิปหน้าแกงแก Peace.